เรื่องราวของผม เกิดขึ้นโดยที่ผมไม่รู้เลยว่า จุดจบมันจะเป็นเช่นนี้ นั่นเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวของผม ที่ชอบแกล้งหลอก แกล้งอำทำให้คนอื่นกลัว ผมรู้สึกสะใจเป็นอย่างมากที่เห็นความหวาดกลัวของคนอื่น แต่ผมก็ไม่คิดเลยว่า จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้ จะเกิดขึ้นเมื่อ
โหดูเป็นไง
ขอโทษนะครับ ผมมาสมัครงานครับ
จบอะไรมาเราอะ
เอกคอมครับ
เอ้ยเด็กอินเตอร์นี่หว่า
อินเตอร์อะไรอะ ฮะ
ก็อินเทอร์เน็ตไง
โอ้ยอย่าฟังพวกนี้มันมากเดี๋ยวไปนั่งรอในร้านก่อนพี่เขายังไม่มาเดี๋ยวเขาก็มา
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยสวัสดี
ตะวันไม่ส่องก้นไม่โผล่เลยนะไอ้ซัด
ซาร์น้องมาสมัครงานอะนั่งอยู่ข้างในอะแกไปดูเออ
เออ มารออยู่นานละ เออ ใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยแก
นี่แกดูนี่ก่อนดิ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเนี่ยโฟกัสอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
ปรับตรงนี้หน่อย
เฮ้ยเหรอเฮ้ยซาร์น้องเขารอแกนานแล้วนะ
เฮ้ยน้อง ถ้าทำงานที่เนี่ยต้องทำใจหน่อยนะ คือต้องอดทนต้องหล่อถึงจะอยู่รอด
ครับพี่ผมทนได้ครับ ผม ไม่มีปัญหาครับ
เฮ้ยไหนชองช่วยแนะนำตัวให้พี่ฟังหน่อยดิ
ผมชื่อเผด็จอาจเซนครับ เรียกสั้นๆว่าเด็กก็ได้ครับ ผมจบคอมพิวเตอร์ธุรกิจมาครับผมยังไม่เคยทำงานที่ไหนมาก่อนเลยครับ ตอนเด็กๆผมเป็นคนขี้อายแล้วไม่ค่อยกล้าแสดงออกเลยครับ ผมยังไม่เคยผ่านการเกณฑ์ทหารมาครับบอกว่าอกไม่ได้ขนาด แล้วก็ผมชอบกินข้าวขาหมูรักเด็กชอบผู้หญิงขาวหมวยสวย ปัจจุบันผมเป็นคนนอนดึกเพราะ
เฮ้ยพอ ลองเยอะไปนิดนะ แต่ลองทำงานดูก่อนแล้วกันไปไปไป
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ยเด็กพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังวะ
อะไรครับพี่
เด็กรู้ไหมว่าที่นี่มีประวัติ
ไม่รู้ครับ
เคยมีคดีฆ่า ข่มขืน ผู้หญิงท้องแก่ แล้วศพไปหมกไว้ในห้องน้ำ เคยมีบางคนเข้าห้องน้ำคนเดียว ได้กลิ่นเหม็นโชยมา เลยไม่รู้สาเหตุว่ามาจากไหน อยู่คนเดียวระวังนะเว้ย เฮ้ย พี่หิวข้าวอ่ะ
แล้วพี่จะเล่าให้ผมฟังทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวพี่มานะ เฮ้ยปูกินข้าวเว้ย
แม่งน่ากลัวว่ะ
พี่ ไปไม่ได้เหรอ
เออเขาร้านอยู่คนเดียวไม่ต้องกลัวหรอก
ทำไมมาต้องตอนนี้ด้วยเนี่ย เมื่อวานไม่น่าเลยส้มตำ อุ้ย ไม่ไหวแล้วเรา โอ๊ยไฟเสียอีกเว้ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วช่างมัน กินอะไรวะ ไม่ใช่กินส้มตำนี่หว่า เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเงาอะไรอะ ใครอะ ใครอยู่นอกอะ ใครอะ ไม่ไหวแล้วเว้ย ใครอะ
thaikrabfilm ภูมิใจเสนอ แกล้งกรรม
เย้ โหปูสู้ไม่ได้หรอกเด็กว่าซึง
เออกูต่อให้ก่อนเดี๋ยวจะหนาว
เฮ้ยเกดดี้
อะไร
แกว่าหมู่นี้เด็ดมันแปลกๆเปล่าวะ
เออนั่นดิแกฉันก็ว่างั้นแหละรู้ว่าเด็กเขามีครอบครัวแล้ววะ
เฮ้ยบ้า มันโสดอยู่ตอนมาสมัครมันก็บอกว่ามันโสด
หรอแต่คือหน้าไม่ใช่แล้วไงแกเข้าใจปะ
นิดนึงมันเป็นเทรนด์ของเขาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้หน้าแก่เนอะ จะไปว่าเขาแกเด็กมันรู้มันร้องไห้ยี่มูกโป่งเลย
เออ
เฮ้ยแกฉันต้องกลับแล้วว่ะ ฉันจะต้องกลับแล้วตอนนี้
ทำไมแกมีธุระไหนวะ
ฉันมีนัดกับรายการ thaikrabfilm ฉันติดใจพิธีกรแกเนี่ยฉันต้องกลับแล้วตอนนี้เลยเดี๋ยวไม่ทัน
ไปเหมือนกันมีธุระเหมือนกันไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวบอกพวกนั้นก่อนแกจะฝากจ่ายเงินด้วยนะกลับแล้ว
กลับแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเดี๋ยวหมดเกมนี้ก่อน
แกฉันมีนัดฝากเก็บเงินด้วย
เอออ๋อโอเคโอเคโอเค
bye bye
พวกผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละรอนิดรอหน่อยก็ไม่ได้จะไปดูรายการไทยครับอะไรก็ไม่รู้ พิธีกรก็ไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลย
เออข้าหล่อตั้งเยอะว่ะ
เออพอหล่อคอนเท่
ทั้งคู่ กูหล่อกว่านี่
ที่นี่คือที่ที่ข้าอยากนำเสนอเว้ย เชิญพวกเองตามสบายเลยนะเว้ย
เออสวยว่ะแกฉันชอบ
เจ๋งว่ะ
ที่นี่คือที่ของเราเว้ย
ภูเขาเลื้อนๆเนี่ยนะ
โอ้ยสวยไป แกถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกันเด็ดถ่ายหน่อย เด็ดถ่ายหน่อย
เฮ้ยเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งเปลี่ยน
เปลี่ยนมั่ง ฉันอยู่กลางแกอ่ะ
ข้าชอบข้างหลังเว้ย
ข้าไม่ไว้ใจแก
1 2 3
มา ตรงนี้
ได้
เฮ้ยแกว่าบ้านที่นี่สวยจริงอะ
สวยจริง
เออนั่นดีซาร์แกเก่งว่ะแกคือรู้ได้ไงอะ
ขึ้นมาเหล่สาวปะเนี่ย
เสียว
จะมีสาวที่ไหนเฮเล่วะแก
นี่ไงเหล่ข้างล่าง
ไหนแกฉันกลัวว่ะ
ขาสั่นแล้วเนี่ย
สวยแบบกลัวๆเข้าใจปะ
บรรยากาศกลางคืนอย่างเงี้ยสวยเนาะแสงไฟระยิบระยับเลย
ใช่เป็นดาวอ่ะแกแชร์
บรรยากาศดีมาก นี่มีอะไรมาให้เล่น
อะไร
นี่เป็นใย
ไฟเย็น
มาจากเลยจากเลย
สองอ่ะ เล่นเลยเป็นเด็กๆเลย
เอาเลยเอาเลยเลยเอาต่อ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 แกต่อนะแกต่อนะ ของเกียรติอีกอันนึงยังไม่ติด
ติดละ
สวยสวยสวย
แกน่ากลัวมากเลยอ่ะไฟเย็นอ่ะจะเจ็บอ่ะ เป็นใย ไฟเย็นไฟเย็นไฟเย็น เจ็บสุดละ เฮ้ยหมดเวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลากลับกันละ
เฮ้ยเดี๋ยวกันดิข้ามีอะไรสนุกสนุกมาเล่นด้วย
อะไรวะ
ข้ามีของดีมาโชว์เว้ย เนี่ยน้ำมันพาย จากผีชะตาขาด ตายมาแล้ว7 วัน ก่อนตายอ่ะ เจ้าตัวรู้ว่าตัวเองชะตาขาด พยายามจะไปสะเดาะเคราะห์แต่ก็ไม่ได้ผล เขาถูกผีอำ ขอความช่วยเหลือใคร เขาไม่สนใจ เพราะคิดว่าเขาเป็นบ้า และเขาก็ตายในที่สุด จากนั้น ก็มีหมอผีฝีมือดี มาปลดปล่อยดวงวิญญาณของเขา และได้สกัดเอาน้ำมันพายคนเนี่ย จากศพ เพื่อจะมาปลุกเสก โดยน้ำมันพายขวดเนี้ย สืบทอดมารุ่นต่อรุ่น เขาวานว่านะเว้ย ถ้าหมดน้ำมันพายขวดเนี้ยกลางบง ในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะรู้ว่าใครชะตาขาด
ถ้าแกรู้อย่างเงี้ยแล้วอ่ะแกจะเล่นทำไมวะ
เออนะ
เฮ้ยเด็กแกชะตาขาดวะสวยนะมึงตัวนี้มันสะดอกคออยู่เว้ยน้ำมันนี่มันศักดิ์สิทธิ์มากนะเว้ย
พี่ ทำไงดีอะ
เฮ้ยเฮ้ยเด็ด เด็ดเป็นไรปะ
พี่ช่วยผมด้วย
ใจเย็นลุกขึ้นมา ออกมาก่อนดีกว่าปะ
เฮ้ย
ไอ้ซัด เมื่อไหร่แกจะเลิกแกล้งอำคนอื่นสักทีวะ เห็นไหมว่าไอ้เด็ดมันกลัว
มันน่ะสำออย เป็นผู้ชายหรือเปล่า ทำมันจะตายไปได้
ระวังเหอะ ถ้าแกเจอกับตัวเองบ้างอะวันหนึ่งมันจะเป็นจริงอย่างที่แกอำคนอื่นเขาไว้
เออใจเย็นๆนะใจเย็นนะ
ไร้สาระว่ะ โหย